สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจ Mirage นะครับวันนี้ผมจะพาไปชมนะครับการติดตั้งนะครับในรถ Honda CRV นะครับซึ่งเป็นตัวล่างสุดนะครับที่มีหน้าจอขนาดประมาณ 4-5 นิ้วมาจากโรงงานนะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับคันนี้จะติดตั้งระบบ Android ขนาด 7 นิ้วนะครับเป็นจอ Android เลยนะครับเข้าไปรถคันนี้พร้อมกับการทำหน้าและสวยงามแปลงใช้กล้องมองหลังเดิมของตัวรถนะครับเดี๋ยวเราไปชมการรถดีกว่านะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในรถ Honda CRV ตัวนี้แล้วนะครับจะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นการทำชิ้นงานขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งหน้ากากสำเร็จเนี่ยยังไม่มีขายนะครับผมฮะแล้วก็ตัวนี้ติดตั้งเป็นระบบ Android 7 นิ้วนะครับส่วนกล้องมองหลังเนี่ยใช้ในส่วนของกล้องเดิมที่มาจากทางโรงงานได้เลยนะครับพอเข้าจอที่มันเป็นระบบ Android แบบนี้แล้วภาพคมชัดนะครับพร้อม การใช้งานต่างๆเนี่ยครับปุ่มที่พวงมาลัยไม่ว่าเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าการเปลี่ยนเพลงต่างๆเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้คุณผู้ชมได้ชมก่อนนะครับ นะฮะอันนี้คือในส่วนของกล้องเดิมนะครับอันนี้ผม dimmer แสงหน้าจอไว้นะครับเนี่ยฮะนี่คือกล้องมองหลังเดิมนะครับ นะครับ อันนี้ผมเปิดไฟมันจะ drop แสงหน้าจอลงนะครับแบบนี้ฮะนี่คือปิดไฟตอนวันแล้วก็ปิดไฟครับตอนคืนเราเปิดไฟหน้าปั๊บแสงปุ่มจะติดนะครับแล้วก็หน้าจอก็จะ dim แสงลงนะครับเพื่อที่จะเวลาขับรถแสงนั้นไม่แยงตาเวลาขับขี่ในยามค่ำคืนนะครับ ข้อดีนะครับของตัวนี้คือว่าง่ายคือเป็นจอ 7 นิ้วรุ่นใหม่นะครับเป็นจอ 7 นิ้วรุ่นใหม่ซึ่ง CPU เนี่ยมัน Octa Core แล้วนะครับหรือว่าง่ายคือ CPU ที่เป็น 8 หัวนะครับปกติจะเป็น Quad Core นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยครับ เนี่ยครับ CPU เวอร์ชัน Android เป็นเวอร์ชัน6นะครับในส่วนของตัว 7 นิ้วตัวนี้นะครับ ปึ๊บปั๊บ นี่เลื่อนลงมาเลื่อนมา CPU นะครับเป็น 8 หัวนะครับ 64 บิต Cortex A53 ความเร็ว 1.5 นะครับทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับแรมนะครับอยู่ที่2 กิกนะครับ 2,000 เมกก็คือ2 กิกนั่นเองนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับเราก็เปิด Hotspot มือถือนะครับแชร์เข้าไปนะครับเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นแอป JOOX หรือว่าใช้งานในส่วนของแอปออนไลน์ต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแผนที่นำทาง Google Map นะครับก็ใช้งานได้รวมถึงจะใส่แผ่นนะครับตรง DVD ด้านบนนี้นะครับก็ยังใส่แผ่นได้อีกด้วยนะครับถือว่าครบครันมากๆนะครับตอนนี้เราจับพิกัดได้แล้วนะครับเราสามารถค้นหาด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ เมกาบางนา นี่เลยครับนี่คือข้อเจ๋งของตัว 7 นิ้วที่มันสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับเราก็สามารถที่จะนำทางไปที่ต่างๆได้แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับรวมถึงการเล่นแอปพลิเคชัน YouTube นะครับนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้นะครับ YouTube เนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะ ออนไลน์เข้ามาแบบนี้นะครับ นี่ work นะฮะเพิ่ม volume ที่พวงมาลัยนะครับนี่ นะครับ ภาพคมชัดนะครับ Android เวอร์ชัน6 รวดเร็วมากๆนะครับ บวกกับให้แรมมาถึง2 กิกนะครับ work มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า ยังทำอะไรได้อีกนะครับจริงๆจอ Android ก็จะเหมือนกับการใช้งานในส่วนของมือถือนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะล็อกอินนะครับเข้าใช้งานเป็นตัว User หรือว่า Gmail ของ ลูกค้าเองได้เลยนะครับตรงส่วนนี้คือข้อดีนะครับพอมันลิงก์กับ User แล้วเราเล่น YouTube หรือว่า Google Map ต่างๆที่เราเซฟในมือถือเราก็จะมาขึ้นที่หน้าจอทั้งหมดนะครับข้อมูลต่างๆที่เรา sync นะครับฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชัน JOOX ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ ตัวจอระบบ Android ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็นิยมที่จะ ใช้งานนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับให้ในส่วนของเรื่องคุณภาพเสียงนะครับ ผมกดเข้ามาก่อนนะครับ ปุ๊บปั๊บนะครับรอเน็ตผมโหลดนิดนึงนะครับ ปึ๊บ นี่ปึ๊บปั๊บ นะครับ ปึ๊บ กดเข้าไปนะครับ นี่เลยนะครับเน็ตผมน่าจะไปแล้วครับ แบบนี้น่าเป็นที่เน็ตไม่วิ่งนะครับหรือว่ายังไม่ได้อัปเกรดเวอร์ชันนั่นเองนะครับการใช้งานไม่ยากนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับกด Home ก็ออกมาได้เลยนะครับเล่นไปเยอะๆก็สามารถที่จะเคลียร์แอปพลิเคชันต่างๆนะครับเคลียร์ไม่ได้เลยนะครับครบครันมากๆนะครับตรงส่วนนี้นะครับ ยังมีอะไรอีกนะครับที่ จะให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับอ้อ คำถามอีกหนึ่งคำถามก็คือ พื้นที่ความจุในตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวนี้ให้ความจุมาเท่าไหร่นะครับพื้นที่จัดเก็บอยู่ไหนเอ่ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหน่วยความจำนะครับ ฮะปุ๊บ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 ใช่หรือเปล่าเอ่ย ไม่น่าใช่นะครับ
เกี่ยวไหมเมื่อกี้เนี่ย
นี่พื้นที่จัดเก็บนะพื้นที่จัดเก็บอยู่นี่นะครับให้มาทั้งหมด26 กิกตีง่ายเลยให้มาทั้งหมด30 กิกนะครับพื้นที่ที่ลงโปรแกรมใช้งานไปแล้วเนี่ยก็จะหายไปจะเหลือให้พื้นที่ใช้งานทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่26 กิกนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับจอนะครับเทียบเท่ากับมือถือดีๆเครื่องหนึ่งเลยนะครับ Work มากๆก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะจริงๆจอ Android แบบนี้นะครับมันติดตั้งได้ในรถทุกรุ่นนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัว Honda CRV นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับจอระบบ Android 7 นิ้ว สเปคดีๆเทพๆแบบนี้ต้องที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์เลยนะครับติดตั้งได้ในรถทุกรุ่นนะครับก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับที่เบอร์ 02 ครับ 383 4555 หรือว่าติดต่อเข้ามาทางหน้าเพจของทาง Mirage นะครับหรือว่า Line Official นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับใน YouTube แล้วก็ที่ Facebook ของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ